ครบจบในตลับเดียวนะ เพิ่มออร่าเหมือนเปิดไฟให้ผิวเลยทุกคน หน้าแบนไม่ต้องไม่ต้องมา แต่จากคนไม่ใช้แป้งต้องกลับมาใช้แป้งเป็นแบบเนื้อดีมากฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ เจ เค ที่ช่อง SONGJE กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้แน่นอนว่าคนจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย ก็เป็นคลิป favorite makeup นั่นเองเป็น favorite base makeup นะคะ ก็คือจะรวมพวกแบบ base primer cushion รองพื้นงานผิวต่างๆ ที่เราใช้และชอบประจำปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ ทุกคนก็มาช้าแต่มาแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เป็นคลิปที่เราจะพูดถึงแต่ของที่เราใช้แล้วชอบ เพราะฉะนั้นก็คือ no spon นะคะ ทุกคนสบายใจหายห่วงได้เลย ก็ปีนี้นะคะเป็นปีที่เราใช้ของเดิมๆมากๆ ถ้าเกิดเจอตัวไหนเราชอบก็คือจะใช้อยู่แบบนั้นเลยนะทุกคน เน้นแบบว่าใช้ชีวิตจริงๆนะทุกคน ใครอย่าลืมกดไลค์แล้วก่อนคนหนึ่งไลค์นะ แล้วก็ถ้าเกิดใครยังไม่เคยกด subscribe ช่องเราก็อย่าลืมกด subscribe ทางเรานะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เริ่มที่แก๊งแรกเลยนะคะ คือจะเป็นแก๊ง base makeup นั่นเอง base makeup เนี่ยก็คือเนี่ยก็คือจะเป็นตัวเตรียมผิวก่อนแต่งหน้านั่นเองนะคะ ซึ่ง base มีหลายประเภทมากๆ ก็คือเป็น primer base เป็น base บำรุง base primer tone up base ต่างๆนะคะ ซึ่งเราก็มาเริ่มที่ base บำรุงก่อนละกันนะคะ ตัวที่เราใช้เราชอบชอบอย่างต่อเนื่องมาหลายปีมากก็คือนี่เลยนะคะ Bobbibrown Vitamin Enriched Face Base นั่นเองนะคะ ตัวนี้คือติด top Favorite หลายปีซ้อนมาก ๆ ทุกคนเขาเป็น base บำรุงนะคะ แบบไม่ต้องทำเป็นทั้ง moisturizer แล้วก็ primer ในตัวเดียวเลย ให้ความชุ่มชื้นผิวได้พอดี แล้วทำให้เมคอัพเกาะเกาะผิวดีขึ้น แล้วก็ช่วยคุมมันระหว่างวันด้วยทุกกลิ่นเขาหอมสดชื่นมาก ๆ ทุก feel เนย ๆ แบบนี้เลยนะคะ เวลาใช้ก็ไม่ต้องใช้เยอะเลย แล้วก็แบบว่านวดๆวนๆนะคะ เขาก็ให้ความชุ่มชื้นผิวได้พอดีแล้วแล้วสังเกตได้เลยคือลงตัวนี้ที่ไรเมคอัพมันจะมีความฉ่ำสวย แล้วก็ติดทนทั้งวันจริง ๆ ทุกคนไม่ทำให้หน้ามันขึ้นด้วยบำรุงที่คุ้มค่ากับการลงทุนมาก มาที่ถูกและดีกันบ้างดีกว่านะคะ ก็จะเป็น four U two Skin Everyday Tone Up ยู วี Gel เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกตัวเนี้ยคือเขาเป็น base กันแดดเนื้อเจลเจลนะคะ ทุกคนขอบีบให้ดู เนื้อมันมีความลื่นๆ ชุ่มชื้นเหมือนเราทาสกินแคร์เขาจะเป็นเนื้อสีม่วงๆนะทุกคน ซึ่งตัวเนี้ยพอลงไปแล้วอะ่ะ มันจะช่วย tone up ผิวเราให้ผิวมีมีความอมชมพูดูสดใสขึ้น แล้วก็ม่วงอะ่ะ มันจะไปฆ่าสีเหลืองทำให้ผิวที่เหลืองๆเนี่ยมีความสว่างสดใสดูผิวแบบสดชื่น balance ขึ้น เนื้อใสๆแบบนี้นะคะ มันใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย จะแบบผิวขาวผิวกลางผิวเข้มก็สามารถใช้ base ม่วงตัวนี้ได้นะทุกคนหน้าไม่วอกไม่ลอยแน่นอน แล้วก็แบบผิวดู healthy สุขภาพดีมากๆ base เขียวนะคะ ตัวนี้เป็น Can ตัวนี้เป็น Canmake Mermaid Skin ยู วี Gel นะคะทุกคน ซึ่งแดด Canmake นะคะ แต่ความเก๋คือตัวนี้เขาเป็นเนื้อสีเขียว ซึ่งกันแดดตัวนี้เขาเป็นเนื้อสีเขียวแล้วก็เป็นสูตร cica ด้วยนะคะ มันเหมาะมากๆกับคนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่าย ตัวสีเขียวมันจะช่วยลดความแดงบนผิวได้ดีมากๆ แล้วก็ช่วย tone up ผิวเราให้มีความสว่างกระจ่างใสดูแบบสดชื่นสดใสมากขึ้นเนี่ยทุกคนต้องใช้เฉพาะจุดคือไม่เหมาะกับการใช้ทางหน้า แต่เนี้ยพอมันมาในรูปแบบของกันแดดเนื้อเจลก็คือ เนื้อเนี่ยคือเขา tone up ผิวก็จริงทุกคนแต่มัน tone up ผิวแบบธรรมชาติมากๆ ไม่ทำให้หน้าโดดหน้าลอยคนละ feel กับ base เขียวอือๆฝั่งเกาหลีเลยทุกคนอันนี้คือใช้ง่ายมากๆ มันเหมาะกับวันที่ฉันขี้เกียจแต่งหน้ามากๆ วันไหนที่แบบไม่อยากแต่งหน้าจัดแต่งหน้าหลายขั้นตอนลงตัวนี้ผิวก็ดูสุขภาพดีขึ้นแล้วอ่ะแม่แบบเลิศจริงๆและตัวต่อมานะคะ ทุกคนก็คือนี่เลยอ่ะทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี เป็นจองจองแซมมุน Skin Setting Tone Up Sun Base นะคะ ซึ่งน้องหายากมากๆ Favorite สองปีซ้อนแล้วนะทุกคนคือเราชอบมากๆแบบตัวนี้เขาจะเป็น base สีชมพูนะคะทุกคนผิวหมองโทรมเนี่ยให้ดูสดใสดูสุขภาพดีขึ้น แล้วก็มันจะเป็น finish glow glow แบบนี้วาวแบบนี้นะคะ ลงไปแล้วผิวเราก็จะดูเงาเงาชุ่มชื้นดูฉ่ำน้ำขึ้นมาทันทีก็คือใช้ได้กับรองพื้นและ cushion เลยจริงๆ ถ้าเกิดวันไหนต้องวันไหนที่ต้องการแบบไปออกงานอยากให้ผิวดูมีออร่าไปอีเวนต์ไปงานจริงจังอะเราจะแบบลงจองแซมมุนตัวนี้ก่อนอื่นเลยนะคะ คือมันทำให้ makeup แบบสวยฉ่ำออร่าขึ้นมากๆ คือจะบอกว่าปีที่แล้วอะแบรนด์ไทยมาแรงมาก นี่เป็นกันแดดอีกตัวของแบรนด์ไทยที่เราชอบมากๆ ก็คือ Odbo yogurt skin friendly Sunscreen กันแดดเนื้อโยเกิร์ตค่ะ ให้ดูว่าแบบมันเป็นเนื้อโยเกิร์ตจริงๆ ทุกคนเนี่ยเขาจะเป็นจะเป็นเนื้อครีมหยุ่นๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้คือเป็นกันแดดแบบ chemical นะคะ เป็นสูตรวีแกนด้วยไม่ทดลองกับสัตว์ เหมือนเอาโยเกิร์ตมาทาผิวกลิ่นก็เป็นกลิ่นโยเกิร์ตอะทุกคนก็คือลื่นเกลี่ยง่ายทาไปแล้วซึมซาบไปกับผิวแบบนี้เลยเหนอะหนะเลยทุกคนแบบเนื้อดีมาก กันแดดถูกและดีคือเราเชียร์น้องคนนี้จริง ๆ ดีมากๆแต่ทางเราก็ได้กลับเข้าวงการ primer เรียบร้อย ก็คือโดนน้องคนนี้ตก Mille Snail Bright Primer ดีมากๆ วันไหนที่ใช้ตัวเนี้ยคือ makeup จะผ่องน่าจะฉ่ำทั้งวันเลย ใช้แค่นี้นะคะ คือตัวเนี้ยเขาจะแบบปรับให้ผิวเราดูกระจ่างใสขึ้นทันทีที่ทาเลยนะ มันไม่สว่างเหมือนการลง tone up แต่ผิวมันจะดูใสๆ คือตัวเนี้ยเขาเบลอผิวสวยมาก ใครที่มีปัญหารูขุมขน makeup ไม่ติดทนอยากให้ไปลองตัวนี้จริงๆ จะบอกว่าใครที่งบไม่ถึง Bobbi Brown อ่ะ ก็อยากเชียร์เป็น Mille แล้วน่าจะดูกระจ่างใสดูชุ่มชื้น แล้วก็ทำแล้วก็เบลอผิวสวยมากทำให้แบบ makeup มีความฉ่ำออร่าทั้งวันจริงๆ น่าจะผ่องจะเด้งทั้งวันเลยแล้ว makeup ก็แบบทนมากๆทุกคน อันนี้คือแบบอยากให้ไปลอง ทุกคนที่เราเพิ่งค้นพบปลายปีที่แล้วแล้วแบบชอบมากๆ Life Full C Plus Coral Glass Tinted Primer เอส พี เอฟ สี่สิบห้า พี เอ สี่บวกเป็น Base de Tint นะคะ เนื้อเขาจะเหลวที่สุดในบรรดาทุกตัวเลยนะคะ แล้วก็สีจะออกเนื้อเนื้ออมชมพูบอกเลยนะว่าตัวเนี้ยลงไปแล้วอะมันเหมือนเราเปิดไฟให้ผิวเรากลิ่นดีมากด้วยเป็นกลิ่นแบบไม่ฉุนอะคือลงไปแล้วผิวมันจะมีความดูฉ่ำดูฉ่ำเบาๆ ดูแบบผิวสุขภาพดี นี่ บ้านที่ยังไม่ลงอะไร อันนี้คือใช้ ซี ซี ของ แม็ก คือเขาทำให้ผิวดูใส ๆ ดู healthy สุขภาพดีขึ้น แต่เห็นป่ะมันจะแบบไม่ได้ glow ฉ่ำเท่ากับป้าจองนะคะ ถ้าเกิดใครชอบ feel แบบว่าแก้วแก้วผิวฉ่ำๆแบบเกาหลีก็คือไปที่ป้าจองได้เลย คือเป็น base ที่ใช้แล้วแบบ tone up ผิวให้ผิวมีความสม่ำเสมอ ดูอมชมพูสุขภาพดีขึ้น คือจะใช้เดี่ยวๆใน everyday look เป็นแบบวันสบายๆก็ได้ หรือจะใช้เป็น base ก่อนลงพวกรองพื้นต่างๆ ก็ได้ คืออันเนี้ยดีมากๆเชียร์ มาต่อกันที่ ซี ซี กันบ้างดีกว่านะคะ คือเป็นปีที่เราแบบว่าเราใช้ ซี ซี บ่อยมาก ก็จะเป็นตัว four U two Skin ซี ซี Plus เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกนะคะ เป็นตัว Skin First ซี ซี Cream คือสภาพก็คือเยินมากๆ เพราะว่าใช้บ่อยมากจริงๆนะคะ ตัวนี้คือเขาเป็น ซี ซี Cream ที่ครีมอ่ะ มันก็คือ color correct ใช่ปะ มันจะมีความบางเบาปรับสีผิวใดๆ แต่ว่า ซี ซี ครีมของ โฟร์ ยู ทู ตัวนี้ pigment ค่ะ แล้วก็ให้การปกปิดได้ดีในระดับหนึ่งเลย ทุกไหนที่อยากได้งานผิวธรรมชาติอะเราจะใช้ตัวนี้เลย เพราะว่ามันแบบมันเบาสบายผิว แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ยังปกปิดผิวได้ดีในระดับหนึ่งด้วยอามีสิวอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็คือสามารถปกปิดได้นะคะ ทุกคน คือมันจะไม่ใช่ feel ซี ซี ใสๆที่แบบแค่ปรับสีผิวไม่ปกปิดอะไรเลย อันนี้คือเป็น ซี ซี ที่แล้วก็ยังคุมมันกันน้ำกันเหงื่อติดทนดีด้วยนะคะ คือเป็น ซี ซี ที่เกิดมาเพื่อผิวคนไทยแบบถูกต้องมากๆ ที่ ซี ซี งานผิวกันบ้าง งานผิวอันนี้คือเป็นงานผิวจริงๆ เป็นตัว Your Skin by Better ซี ซี Plus Nude Glow ตัวนี้นะคะ เป็น ซี ซี ของ It ที่เป็นแบบสูตรล่าสุดเหลวเหมือนเซรั่มแบบนี้เลยนะคะทุกคน คือเนี้ยเขาให้งานผิวแบบผิวมากๆผสมเซรั่มด้วย คือเนื้อเขาจะแบบว่าเบาๆ บางๆ ทาง่ายเกลี่ยง่ายเลยนะคะ แล้วก็ให้งานเป็นการปกปิดแบบบางเบานะคะทุกคนให้งาน คือเขาแบบว่าจะแค่ปรับให้สภาพผิวของเราดูดีขึ้นจากผิวเดิมนั่นเองอะทุกคน แต่เขาไม่ได้ปกปิดอะไรเลยนะคะ ใสๆกิ้งๆแบบนี้เลยเหมาะกับวันสบายๆที่ขี้เกียจแต่งหน้า แล้วก็ไม่ต้องการปกปิดอะไรมากมาย ก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะคะแล้วค่ะ คือผิวมันจะดูแบบใสๆกิ้งๆ เหมือนแบบว่าเฮ้ยตื่นมาก็ผิวแบบนี้เลย ก็จะเป็นแก๊ง cushion แล้วนะคะทุกคน คือต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เราไม่ได้ชอบงานผิวใสๆ งานผิวบางๆ เท่าเดิมแล้วนะ คือเราต้องการแบบการปกปิดมากขึ้นนะ แก๊งที่เราชอบเนี่ยก็เลยจะเป็น feel แบบ medium coverage นะคะแล้วมีทั้ง finish matte glow แล้วก็กำมะหยี่เลยนะคะ คือเราเป็นคนที่ผิวผสมค่อนไปทางแห้งนะทุกคน บริเวณ T-zone เนี่ยจะระหว่างวันจะมันมากๆ แต่บริเวณหน้าตรงเนี้ยก็คือจะแห้งสุดๆ Finish Cushion ที่เราชอบเนี่ย คือเราจะชอบ cushion สายกลางนะคะ ไม่มันมากไปไม่ glow มากไปนะทุกคนเดี๋ยวขอเรียงตามราคาเลยแล้วกันนะคะ เอาที่ราคาน่ารักสุดในบรรดาสี่ตัวนี้ก็คือ Supermom Second Skin Matte Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกนะคะ เราใช้เป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง Fair นะคะออกไม่พฤศจิกาก็ธันวาปลายปีที่แล้วนี่เองนะทุกคนแต่ว่าเป็นมามืดมาแรงแซงทางโค้งมากๆ ไปแล้วไม่ matte เลยทุกคนมันเหมือนเป็นผิวเราจริงๆ มันมันแนบเนียนมันฟิตไปกับผิว ถ้าถามว่าคล้ายตัวไหนที่เคยชอบมากๆก็คือคล้ายตัว Clio ตลับดำนะคะประมาณเนื้อจะมีความตึบกว่า Clio นิดนึงนะคะ Clio จะมีความเป็นน้ำๆมากกว่าทุกคน แต่ว่าลงไปแล้วก็คือมีความบางๆแนบผิวเหมือนกันเลย แล้วก็ให้ finish เป็น semi matte นะคะ คือคือเขาเป็นเนื้อที่ลงไปแล้วมันเนียนแนบไปกับผิวเลย love เบลอรูขุมขนเบลอผิวต่างๆ ดีมากๆ เป็น cushion matte ที่ลงไปแล้วผิวไม่แบนเลยนี่มันจะเป็นงานผิวมากๆป้าหนึ่งเหมือนเป็นผิวที่สองของเราจริง ๆ คือมันไม่มีความแห้งๆเป็นแป้งไม่มีความ crack หน้าแบนเลยอะคือหน้ามันแบบเป็นผิวเราจริงๆอะอธิบายไม่ถูก เป็น cushion matte ที่ finish เป็นผิวแล้วดูแพงมากๆ แล้วก็คุมมันติดทนเลิศกันน้ำกันเหงื่อ เคยใช้ออกไปข้างนอกเกิน สิบ ชั่วโมง แบบใช้ชีวิตทั้งวันแล้วแบบว่าไปต่ออะไรอย่างเงี้ยกลับมาหน้าก็ยังเลิศอยู่ ถัดมานะคะก็จะเป็น Amuse Dew Power Vegan Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกตัวนี้เขาจะเป็นสูตร Semi Glow นะคะ คือเขาจะให้ finish แบบ glow แต่เป็นความ glow ที่ผิวดูแบบ healthy เบาๆ ไม่ได้ดู glow เปียกไม่เป็น mesh แบบนี้เลยทุกคน เวลาจิ้มก็จิ้มนิดเดียวพอไม่ปกปิดดีเลยนะคะ กลางๆ ไม่ถึงขั้น full coverage แต่ให้ดูนะว่าเขาจะให้งานผิวมากๆ ผิวเราจะดูไม่ตึบไม่หนาไม่เหมือน คือผิวมันจะดูแบบเนี้ยเห็นปะมันจะบางนะคะ ให้งานผิวที่ดูแบบ glow สุขภาพดีจากภายในจริง ๆ ในอากาศบ้านเรา ไม่ใช่แบบหน้าไม่หยือไม่หยาไม่เมือก แต่เขาจะไม่ค่อยคุมมันนะคะ ไม่ลง primer ก่อน แล้วก็เซตแป้งอีกทีหนึ่งก็จะก็จะช่วยเรื่องความมันได้ดีขึ้นนะคะ ต่อกันที่ Espoir ตลับแดงนะคะ Espoir protailor be velvet cover cushion เอส พี เอฟ สามสิบสี่ พี เอ สองบวก เราใช้ต่อเนื่องมา สอง ปีแล้ว คือชอบมากจริงๆ ดูสวย มันดูนุ่มฟู แล้วคือมันปกปิดดี คุมมันติดทน เปิดแต่งหน้าใช้ชีวิตไปเต้นต่อกลับบ้านตีหนึ่งตีสองนุ่มๆ ฟูๆ บอกไม่ถูก แล้วก็ปกปิดดี คุมมันติดทนเลิศมากๆ ใช้ในอากาศบ้านเราได้สบายๆ ใครยังไม่เคยลองน้องตลับแดงคนนี้คือแนะนำมาก ตัวสุดท้ายของ cushion นะคะ ก็คือน้องคนนี้เลยทุกคนเป็น Hince Second Skin Mesh Matte Cushion พี เอ สองบวกนะคะทุกคน เราใช้เป็นเบอร์ ยี่สิบเอ็ด Ivory ตาตาข่ายแบบนี้ แตะขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลงตรงที่เงาเงาให้ดู คือมันจะเป็น finish matte ที่เป็นผิวมากๆ แต่หน้าไม่แบน matte แต่หน้าผากยังเงาอยู่เห็นปะ matte ที่ดูเป็นผิวมากทุกคนไม่รู้ว่าเกาหลีทำได้ไงอะแต่ผิวมันจะไม่ได้ดูแบนอะผิวมันจะจริงๆแล้วก็ตัวเนี้ยปกปิดดีด้วย พรางรอยต่างๆ ได้ค่อนข้างดีเลยนะคะแล้วตัวเนี้ยคุมมันติดทนค่อนข้างดีสามารถใช้ในอากาศบ้านเราได้สบายๆเลย ผิวผสมผิวมันอยากได้ cushion ที่คุมมันติดทน แต่ผิวแต่ให้งานผิวสวยๆแบบอยากให้ไปลองจริงๆทุกคน Hince อันนี้ส่วนตัวเป็นสายแบบใช้เป็นสาย cushion สาย base สายไม่รองพื้นนั้นถ้ามันมีรองพื้นที่ติด favorite ของฉันก็คือแปลว่ามันคือที่สุดกันเลยนะคะ อันนี้เป็น Mac Studio Radiance Fond de Teint นั่นเองนะคะทุกคนเป็นรองพื้นเซรั่มสูตรใหม่ของ MAC คือเราแบบชอบมากๆ ให้ดูpackaging เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ต้องหมุนก่อน เนื้อเขาจะมีความกลางๆอ่ะข้นๆแต่เกลี่ยง่ายนะคะ แล้วเป็นรองพื้นที่ผสมเซรั่มนะคะ เนื้อจะมีความแบบลื่นๆเกลี่ยง่าย แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นดีก็ค่อนข้างเป็นงานผิวเลย แต่ว่าปกปิดดีมากๆนะคะ ทุกคนตัวนี้คือสามารถบิวให้แบบว่า กริบได้เลย คือถ้าต้องการงานผิว everyday look ก็ลงบางๆ แต่ถ้าเกิดต้องการงานผิวที่กริบแน่นต้องปิดใดๆ ก็คือสามารถ build layer เพิ่มได้เลย แล้วถึงแม้มันจะปกปิดนะคะ แต่ว่าพอลงผิวแล้วอะ่ะ มันไม่ให้ความรู้สึกหนักหน้าเลย ปกปิดดีผิวสวยแล้วเป็นรองพื้นที่ลงไปแล้วผิวฉ่ำผิวดูสวยดูออร่าดูเป็นผิวดารามากๆอ่ะลงให้ดู เนี่ยเห็นปะมันเป็นรองพื้นที่จะมีความกระจายแสงนะคะ นี่ขนาดฉันลงแค่จมูกนะเนี่ย คือมันแบบมันออร่ามันพุ่งขึ้นมาเลยอะใครที่อยากได้รองพื้นจึ้งๆ สักหนึ่งใช้ได้ทุกงานจริง ๆ นะคะ ก็อยากเชียร์แม็กรุ่นนี้มากจริง ๆ มาต่อกันที่รองพื้นงานผิว matte กันบ้างดีกว่านะคะอย่างที่เราบอกว่าเราไม่ชอบ finish matte แห้งๆ matte หน้าแบนไม่ต้องไม่ต้องมาแต่ Banila Co นะคะ Coverlicious Powder Fit Foundation Ultimate Long Wear นั่นเองนะคะว่าเดี๋ยวจะขึ้นคลิปไว้ให้ว่าเราเคยรีวิวเวอร์ชันแรกของเขาไปที่กลมๆนะคะ อันนั้นคือแบบสมัยนั้นคือเนื้อแบบเนื้อตึบเนื้อหนา Banila Co แต่ล่าสุด Banila Co เขาได้มีการ rebrand นะคะ เปลี่ยนโลโก้เป็นแพ็กเกจแล้วก็มีการแล้วก็ปรับสูตร makeup ต่างๆ มาแบบจัดแน่นจัดเต็มเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ปรับมาแล้วแบบหนึ่งเลยคือเนื้อชีบางลงมีความเบาความเบาเป็นน้ำเกลี่ยง่ายมากขึ้น แต่ก็ยัง pigment อยู่นะทุกคนก็ตัวนี้คือเป็นรองพื้น full coverage เลยนะคะ คือปกปิดแบบผิวกริบเลยนะคะ รอยส่งรอยสิวต่างๆ คือปิดได้หมดเลย แล้วก็ช่วยเบลอผิวเบลอรูขุมขนได้ค่อนข้างดีด้วยนะคะ แล้วมากๆ รอยสิวรอยแดงต่างๆ ก็คือปิดได้ทั้งหมดเลยตอนดูเป็นงานผิวผิวมีมิติอยู่นะคะ อันนี้คือดีมากๆ แล้วก็คุมมันติดทนแบบสุดๆ จริงความแน่นความจึ้งแต่อยากได้งานผิวสวยๆ ก็คือ Banila Co รุ่นนี้เลยทุกคน ถ้ามันไม่มีกาแฟในช่องน่ะ มันก็จะไม่ใช่ฉันไง เพราะฉะนั้นขออนุญาตทานกาแฟนิดนึงนะคะทุกคน คือตอนนี้แบบงะพลังมาเลยทุกคน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ควรโดบกาแฟก่อนมานั่งถ่ายคลิป ไปในส่วนของรองพื้นนะคะ ทุกคนทีนี้ก็มาต่อในแก๊ง concealer corrector ต่างๆ ซึ่งปีนี้มีน้อยเหมือนเจอที่ใช่ที่ชอบแล้วที่เป็นแบบที่สุดแล้วจริงๆอื่นนะทุกคนก็คือสีตัวนี้เลย อ่ะ มาเริ่มที่ก็จะแบ่งเป็น concealer liquid นะคะ แล้วก็คอนซีลเลอร์เนื้อครีมนะคะทุกเดี๋ยวขอเริ่มที่เนื้อ liquid กันก่อนนะคะ ตัวนี้ก็คือ Kill Cover foundwear Concealer นั่นเอง คือชื่อมันคุ้นๆใช่ปะก็คือเขาเป็นลายเดียวกันกับตัว cushion ตลับดำของ Clio นั่นเองนะคะ ซึ่งจะบอกว่าลายเนี้ยมันดีทุกตัวเลยแม่ขั้นว่าปังแล้ว แต่คอนซีลเลอร์คือปังมากแซงทางโค้งทุกตัวเลย คือมันมีความเป็นลูก Tarte Hourglass ตัวดังๆทั้งหลายมากๆ นุ่มๆ ลื่นๆ เหมือน Thesaem ตัวคือเนื้อมันเกลี่ยง่ายเหมือนตัว Thesaem ที่เราชอบ แต่ว่ามันมีความตึบมีความ pigment feel Tarte กับ Hourglass เลย แต่คือมันนุ่ม creamy ไม่แห้งเท่า Tarte กับ Hourglass พอ get ไหมแม่ คือมันเป็นลูกครึ่งของทุกตัวที่mass mass รวมกันอยู่ในตัวนี้ แล้วคือปกปิดดีให้งานผิวไม่ crack ไม่ตกล่อง ให้ความชุ่มชื้นใต้ตาไม่แห้ง ปกปิดติดทน งานผิวสวยคือมันเป็นลูกครึ่งของทุกตัวที่mass mass รวมกันอยู่ในตัวนี้นี้ที่ปูดๆอยู่ให้ดูนะคะ แตะแค่แบบนิดเดียวเลย แล้วคือมันเป็นงานผิวแบบเนียนนีเวอร์ ไม่เป็นแห้งๆเลย เนี่ย ที่สุด ปกติคือเราจะไม่ได้อินกับ makeup สายฝอขนาดนั้น แต่ว่าแบรนด์หนึ่งที่เราอินกับงานผิวเขาก็คือ It Cosmetics นะคะ คือคือ It ติดหลายตัวมาก คือตัว ซี ซี ก็ชอบ แล้วจะบอกว่าอีกตัวที่เราชอบมากๆ ก็คือตัวคอนซีลเลอร์ของเขานะคะ อันนี้เป็นตัว It Bye Bye Dark Spot Concealer Plus Serum นะคะทุกคนตัวนี้คือมี สองเปอร์เซ็นต์ niacinamide มี hyaluronic acid แล้วก็มีคาเฟมีส่วนผสมที่ช่วยฟื้นฟูรอบดวงตาของเราในตัวเดียวเลยนะคะ เป็นแบบแล้วความเก๋คือเขามี applicator ในตัวนะคะทุกคนซึ่งส่วนตัวเราไม่ค่อยได้ใช้หัวแปรงของเขานะ เราจะใช้แบบแปรงของเราหรือไม่ก็ใช้ฟองน้ำรู้สึกว่ามันมันไวกว่า แต่ว่าความสะดวกคือพอมีแปรงแบบนี้มันสามารถพกไปเติมไปแต่งหน้าระหว่างวันได้ด้วยนะคะ ซึ่งมันเยินมากแล้วทุกคน อันนี้เราใช้เป็นสีเบอร์ Light Neutral นะคะ เบอร์ ยี่สิบสอง นะคะ Applicator ก็จะเป็นจิ้มจุ่มแบบนี้นะคะ ทุกคนหัวแปรงก็คือเป็นหัวแปรงที่แบบออกแบบมาให้เข้ากับรอบดวงตาได้คือเนื้อตัวนี้จะมีความ creamy นุ่มๆ แล้วก็ให้งานผิวกว่าตัว Clio นะคะ เนื้อมันเหมาะกับการใช้กับรอบดวงตาจริงๆ แก มันช่วยทำให้โดยรวมเนี่ยใต้ตาดู bright ดูสดใส ดูสดชื่นสุขภาพดีมาก วันไหนอยากได้ความตึบก็จะไป Clio แต่วันไหนอยากได้ความผิวอะเราก็จะใช้เป็นตัว It Cosmetics นะคะที่ finish แตกต่างกันแบบสิ้นเชิงก็ก็เลือกใช้ตาม finish ที่อยากได้ในวันนั้นเลย มาต่อกันที่คอนซีลเลอร์แบบครีมนะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบจำเป็นมากเรามีปัญหาผิวเช่นแบบสิวที่ปูดปูดรอยที่เข้มๆ บางทีคอนซีลเลอร์ liquid อาจจะเอาไม่อยู่นะ ก็ต้องใช้เป็นลักษณะแบบครีมแบบนี้แทนนะคะ เพราะว่าเนื้อมันจะแน่นปกปิดได้ตึบกว่า แล้วก็เกาะผิวดีกว่าด้วย Saem Cover Perfection นั่นเองนะคะเดียวกันกับตัว liquid เลยแต่มาเป็นแบบกระปุกนะคะ มีมีสามสีแบบนี้เลย มีโทนอ่อน โทนเนื้อ แล้วก็โทนแบบ contour เข้มๆแบบสีอ่อนเอาไว้ลงไฮไลท์ใต้ตาสันจมูกได้ สีส่วนสีกลางนะคะ เอาไว้แบบปกปิดรอยต่างๆ แล้วก็สีเข้มเนี่ยเอาไว้ contour เนาะ ซึ่งส่วนตัวจะใช้สองสีนี้ค่อนข้างบ่อยนะคะ ใช้แต่อันนี้คือเนื้อมันมีความลื่นๆ แล้วก็ไม่แล้วก็ไม่ได้แห้งเท่าคอนซีลเลอร์ตลับตัวอื่นเลยนะ ส่วนตัวเราชอบรุ่นจิ้มจุ่มของ Thesaem อยู่แล้ว แล้วก็คิดว่าเนื้อมันน่าจะออกมา formula คล้ายๆกัน ซึ่งก็คล้ายจริงทุกคน แต่ว่าแบบตลับอะจะมีความแน่นกว่า แล้วก็ให้การปกปิดได้กริบกว่า สุดท้ายนะคะทุกคนก็คือ Dasique Pro Concealer Palette เราใช้เป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง Cover นะคะ ตัวเนี้ยคือเป็นแบบ The must เลยจริงๆ มันแบบครบจบมากๆทุกคนคือถามว่ามันต่างจากตัวเมื่อกี้ยังไงคือตัวนี้คือเป็น palette แบบ concealer and corrector นะคะ คือมีสีสำหรับ corrector ด้วย ถามว่า corrector คือ corrector ก็คือเอาไว้ปรับสีผิวแก้ปัญหาเฉพาะจุด ช่วงไหนมีรอยแดงก็ใช้เป็นสีเขียว อันไหนมีรอยดำก็ใช้สีม่วง มีแพนด้าแบบลักษณะแบบเนี้ย ต้องการให้ใต้ตามันดู bright มันดูแบบสดชื่นขึ้นก็ใช้สีแซลมอนเนี่ยลงไปก่อนที่จะลงคอนซีลเลอร์นะคะ มันก็ใต้ตาเราดูสม่ำเสมอกันมากขึ้นนะทุกคน แล้วก็ดูแบบสุขภาพดีมากอ่ะส่วนแถวกลางก็จะเป็นสีของคอนซีลเลอร์เลยนะคะ มีทั้งโทนอ่อนกลางเข้มเลย แล้วก็ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นสี contour contour ด้วยนะ เรียกได้เลยว่าครบจบในตลับเดียวนะ แต่งหน้าได้แบบงานผิวสวยผิวเป๊ะปังแบบช่างเกาหลีคือแนะนำให้มีเลยทุกคนแล้วแบบหน้ามันมีความสวยดูละมุนกว่าตอนไม่ใช้มากๆ เพราะว่ายังไงมาสอนใช้ corrector เป็นคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะสำหรับแบบเนี้ยใครอยากดูก็คอมเมนต์มาบอกกันนะทุกคนท้ายก็จะเป็นแก๊งงานแป้งนะคะ งานแป้งนี่พอๆกับงานรองพื้นเลย คือเป็นคนชอบแต่งหน้า plain ๆไม่ชอบเซตแป้งไม่ชอบ ไม่ชอบใช้อะไรเซตอีกรอบหนึ่งอะทุกคน ซึ่งถ้ามันมีแป้งติด favorite ก็เหมือนว่าฉันต้องแบบชอบมากจริงๆ ไม่งั้นจะไม่เอามาพูดถึงเลยเฉพาะแบบแป้งผสมรองพื้นคือแบบไม่ชอบมากๆ ไม่ค่อยเจอที่ถูกกับผิวเลยอะมันแบบ cakey เรารู้สึกว่าถ้าเกิดใช้แป้งผสมรองพื้นอะใช้แค่ cushion ลงไปเลยดีกว่าหรือเปล่า แต่ว่าจะแป้งผสมรองพื้นที่จริงใจกับ Barenbliss นะคะ Fine to Refine Compact Powder นั่นคือบอกเลยว่าโดนตกเพราะตลับแต่ว่ามันดันใช้ดีมากอะตัวเนี้ยเขาจะมี เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ สองบวกด้วยแป้งที่แบบเนื้อนุ่มละมุนผิวมาก มันแบบละมุนมากลงไปแล้วคือผิวเบลอผิวนี้ให้มาก็เป็นพัฟแบบนิ่มๆหยุ่นๆอะไม่ดูดูเนียนดู smooth ขึ้นมากๆ แล้วก็เบลอผิวได้สวยมากๆ เราจะชอบพกไป touch up ระหว่างวันนะคะ หรือไม่มีเวลาแต่งหน้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบพกอันเนี้ยไปปัดๆจบเลย คือแป้งที่เหมือนไม่ทาแป้งทุกคนมันเป็นแป้งที่เป็นผิวมากๆ จับไปแล้วก็ไม่รู้สึกเหมือนเราทาแป้งเลย คือแบบงงปะ แต่คือดีมาก อันนี้งานเกาหลีที่แบบตอบโจทย์อากาศบ้านเรามากๆ มาต่อกันที่แป้งไม่ผสมรองพื้นกันบ้างดีกว่านะคะ แล้วก็มีทั้งแบบ loose powder แล้วก็แบบ compact เลย ก็ขอเริ่มที่บันอันเนี้ยก็คือเป็น Banilaco Prime Primer Finish Pack นั่นเอง เพิ่งค้นพบเมื่อประมาณกลางปีคือเหมือนเราไปอีเวนต์เขา แล้วเราก็ไปช้อปปิ้งมานะคะ แต่ซื้อเพราะอะไรซื้อเพราะตอนนั้นมันเป็นรุ่นใหม่ ก็อยากลองผลิตภัณฑ์หลังจากที่เขา rebrand ใช่ปะทุกคน แล้วมันก็มีตัวนี้ออกมา ก็เลยแบบไป ซี เอฟ มานะคะ คือตลับสวยมาก พอเปิดเข้ามาด้านในนะคะ เราก็จะเจอกับพัฟนุ่มๆแบบนี้ทุกคน ตัวนี้เป็นแป้ง primer นะคะ เขาจะไม่ผสมรองพื้นเลย หลักเลยคือจะช่วยคุมมันแล้วก็ช่วยเบลอรูขุมขนนะคะเวลาใช้หน้าผ่านไปหลายๆชั่วโมงแล้วรู้สึกว่าหน้ามันมีความมันเพิ่มขึ้น แล้วก็จะเอาน้องคนนี้มาตบๆเซ็ตๆเพิ่มนะคะ แป้งเอาไว้ซับๆเติมๆระหว่างวันเราแนะนำอันนี้เลย นี่เลยทุกคนเป็น Supermom นะคะ Second Skin Loose Powder เบอร์ ศูนย์สองสี่ Oat Milk นะคะ มีความมินิมอลน่าใช้เกาหลีเกาใจขึ้นมากๆ แล้วให้ดูว่ามาในตลับที่แบบแข็งแรงไม่กองแกงเลยนะคะ เปิดเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอกับพัฟนะคะทุกคนพัฟแบบนี้มีโลโก้ Supermom แบบนี้ แล้วก็มีกระจกในตัวจะแม่ธรรมดาที่ไหนล่ะ แล้วพัฟเขาว่าเป็นพัฟที่มีความฟูๆหนาๆแบบนี้นะคะ นุ่ม แล้วเปิดเข้ามาอีกชั้นก็จะก็จะเป็นแป้งฝุ่นกับตาข่ายแบบนี้นะคะ ซึ่งมันดีมากๆ ปัญหาหลักๆของแป้งฝุ่นคืออะไร คือมันหกเลอะเทอะแต่พอมันมาใน packaging แบบนี้มีที่กั้นคือมันพกพาสะดวกมาก สามารถแบบพกแป้งฝุ่นไปเติมไปซับระหว่างวันได้เลยทุกคนจากใจคนที่แบบว่าไม่ชอบใช้แป้งฝุ่นแป้งเขาละเอียดมากทุกคนดูดิ มองแทบไม่เห็นอนูแป้งเลยอ่ะ คือลงไปแล้วอ่ะ ผิวมันนวลเนียนได้อีกอะทุกคน แล้ว finish บนผิวอะก็คือไม่มีความเป็นแป้งๆฝุ่นๆอยู่บนหน้าเลย แล้วก็คุมมันได้ดีมากๆ คือกลายเป็นว่าจากคนไม่ใช้แป้งต้องกลับมาใช้แป้งต้องคิดว่าน่าจะครบจบทุกอย่างในงานผิวนะคะ คือปีนี้แบบใช้เท่านี้เลยจริงๆ ถึงแม้ว่าจะมีลองของใหม่บ้าง แต่ว่าที่ใช้ที่ชอบที่อินมากจริง ๆ คือมีประมาณนี้เลย ก็หวังว่าทุกคนจะโดนป้ายยากันไปไม่มากก็น้อยนะคะ ทุกชิ้นที่คัดมาเนี่ยคือใช้แล้วชอบอินมากจริงๆ เกิดใครเคยใช้ตัวไหนในคลิปนี้ใช้แล้วเป็นยังไงชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถแบบเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะเราพิกัดต่างๆ เราจะแปะไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้กันนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ทางเราด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวยังไงมาเจอกันที่ favorite หมวดต่อไปค่ะบ๊ายบาย